ค่าชดเชยรายวันจะเป็นเงินที่บริษัทประกันจ่ายให้กับตัวผู้เอาประกันกรณีที่แอดมิดรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน ซึ่งเงินตรงนี้จะเป็นค่าชดเชยกรณีที่เราสูญเสียรายได้จากการนอนโรงพยาบาล ไม่สามารถทำงานได้ สมมุติว่าลูกค้าซื้อค่าชดเชยรายวันกับไทยประกันคืนละ หนึ่งพัน บาท บริษัทไทยประกันจะจ่ายให้ สองพัน บาท กรณีที่ลูกค้ามีอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ปี ให้เป็น สอง เท่าเลยนะคะ และถ้าหากมีการแอดมิดรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในด้วยการผ่าตัดใหญ่ หรือด้วยโรคร้ายแรง บริษัทจะจ่ายให้ สี่ เท่า ถ้าเราซื้อคืนละพัน เราก็จะได้รับค่าชดเชยรายวันคืนละ สี่พัน ค่ะ ไม่เพียงเท่านี้ หากเสียชีวิตด้วยโรคร้ายแรง บริษัทยังจ่ายเพิ่มให้อีก สองแสน บาทค่ะ ถือว่าเป็นตัวชดเชยที่ให้ผลประโยชน์มากเลยนะคะ แต่น่าเสียดายที่รอพอโกตัวนี้ใกล้จะปิดการขายแล้วค่ะ บริษัทไทยประกันจะขายถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากได้ค่าชดเชยรายวันอาจต้องรีบตัดสินใจแล้วค่ะ สามารถทักแชทปรึกษาขายได้เลยนะคะ